ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
สวัสดี คณะก็หมายความว่าหมู่ สังฆะก็เรียกว่าหมู่ ถ้าหากว่าเป็นพระสงฆ์ก็เรียกว่า สัง เป็นว่าพระเรียกว่า หมู่หมู่เรียกว่าคณะสงฆ์ เรียกว่าเป็นหมู่เป็นคณะ เพราะฉะนั้น คำว่าคณะหรือคำว่าหมู่จึงเรียกว่ารวมกัน เมื่อเรา จะ ไหว้พระเราก็ว่า สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติดี พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติดี เรากล่าวว่าอย่างนั้น ถึงเราจะกล่าวถึงพระธรรมเราก็ว่าสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ ข้าพเจ้าขอ นมัสการกราบไหว้พระธรรม เรียกว่าสวากขาโตเป็นสวากขาตธรรมคือธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสอยู่แล้ว เมื่อเราจะกล่าวไหว้พระพุทธเจ้าเราก็ว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธ พระองค์เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพเจ้าขอนอบน้อมกราบไหว้ พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น นี่เราก็คงจะคิดได้ว่าการที่เป็นพระพุทธศาสนานั้น ก็คือเป็นองค์กรที่ใหญ่โตมโหฬาร องค์กรที่ใหญ่โตมโหฬารนั้น จำเป็นที่จะต้องมีสิ่งประกอบมากมาย แล้วก็จำเป็นที่จะต้องมีหลักการที่แท้จริง แล้วก็จำเป็นที่จะต้องมีสิ่งที่ให้ประโยชน์แก่ประชาชน พระพุทธศาสนาจึงได้ยั่งยืนมาถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปี สองพัน กว่าปีเนี่ยไม่ใช่วันสองวัน ก็เรียกว่าเก่าแก่ที่สุดแล้ว เพราะว่าพระพุทธศาสนาถึง สองพันห้าร้อย กว่าปี เพราะฉะนั้น คำสอนต่างๆจึงเรียกว่าเป็นธรรมะ ที่สมควรแก่การที่จะนับถือ เนื่องจากว่า เมื่อเราปฏิบัติศาสนธรรมในพระพุทธศาสนาแล้ว ผลก็เกิดขึ้นแก่เรา เราสร้างบุญ บุญก็เกิดขึ้นแก่เรา เราให้ทาน บุญก็เกิดขึ้นแก่เรา เรารักษาศีลบุญก็เกิดขึ้นแก่เรา เราทำสมาธิภาวนาบุญก็เกิดขึ้นแก่เรา แล้วก็เกิดขึ้นจริงๆ ปรากฏการเกิดขึ้นจริงๆ บุญก็เกิดขึ้นจริงๆคุณธรรมต่างๆก็เกิดขึ้นจริงๆเมื่อปฏิบัติแล้วก็เกิดความจริงขึ้น จึงกลายเป็นสัจจะเรียกว่าสัจธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งอริยสัจจะ อริยสัจจะนั้นเป็นข้อที่ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายต้องการนักหนา เพราะว่าเมื่อผู้ที่มาดำเนินอริยสัจจะแล้ว เขาจะพ้นจากทุกข์ทั้งปวง อริยสัจจะคืออะไร อริยสัจจะก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์ได้แก่ความเกิดแก่เจ็บตาย สมุทัย ได้แก่ ตัณหาต่างๆแต่ว่า กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา นี่เรียกว่าพวกสมุทัย นิโรธคือการดับทุกข์ แล้วก็มรรคคือหนทางแห่งการดับทุกข์ ทุกข์นั้น พูดกันโดยย่อไม่ต้องอธิบายกว้างขวาง ก็ได้แก่ตัวของเรานี่ร่างกายกับจิตใจอันนี้ เรียกว่าเป็นตัวทุกข์ โดยที่พระพุทธเจ้าตรัสแก่ท่านปัญจวัคคีย์ว่ารูปังภิกขเวอนัตตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายรูปไม่ใช่ตน แล้วก็ในปริวัติที่สองของอนัตตลักขณสูตรท่านก็แสดงว่า ตังกิงมยถาภิกขเวเพราะเหตุเพราะเหตุนั้นภิกษุทั้งหลายตังกิงมยถาภิกขเว รูปังนิจจังวาอนิจจังวาติรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ปัญจวัคคีย์ก็ตอบว่าไม่เที่ยง ไม่เที่ยงแล้วมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เล่าก็เป็นทุกข์ แล้วเมื่อเป็นทุกข์ก็คือเป็นสิ่งที่จะต้องแปรปรวนไปตามธรรมดา และในปริวัติที่สามพระพุทธเจ้าก็แสดงว่า รูปังอตีตังอนาคตังปัจจุบันนังรูปทั้งในอดีตและอนาคตปัจจุบันสัพพังรูปังรูปทั้งปวงเนตังมะมะเนโสหมัสสมินะเมโสอัตตาติมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนเรา เอวะเมตังยถาภูตังสมปัญญายทัตบังให้พิจารณาตามความเป็นจริงด้วยปัญญาอันชอบ ท่านปัญจวัคคีย์ก็ได้ปัญญาแล้วเมื่อท่านพิจารณาก็เกิดความเบื่อหน่าย รูปัสสมิงปีนิพินติเบื่อหน่ายในรูปเวทนายปีนิพินติเบื่อหน่ายในเวทนาสัญญายปีนิพินติเบื่อหน่ายในสัญญาสังขาเรสุปีนิพินติเบื่อหน่ายในสังขารวิญญาณสมิงปีนิพินติเบื่อหน่ายในวิญญาณ เบื่อหน่ายแล้วก็วิราคาวิมุจติ ก็หมดความกำหนัดยินดี วิมุตตสมิงวิมุตตมีติแล้วก็พ้นแล้วจากทุกข์ ชานังโหติท่านก็มีญาณเป็นรู้ว่าตัวของท่านสำเร็จแล้ว อันนี้ก็เรียกว่าทุกขสัจก็ได้แก่ความเกิดแก่เจ็บตาย และสมุทัยสัจคือตัณหาทั้งสาม กามตัณหาความใคร่ในกามภวตัณหาอยากมีอยากเป็น วิภวตัณหาไม่อยากมีไม่อยากเป็นพวกตัณหานี่ก็ต้องมันก็ละได้ พอพิจารณาเห็นรูป เกิดเกิดความเบื่อหน่ายแล้วตัณหาก็ละออกไป เมื่อตัณหาละออกไปแล้วก็เป็นนิโรธสัจ นิโรธสัจก็คือว่าความดับทุกข์ เพราะว่าพวกตัณหาเหล่านี้พาให้เกิดทุกข์ความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ดับแล้วนิโรธะ มรรคสัจพระองค์ก็แสดงว่าเป็นหนทางดับทุกข์ หนทางดับทุกข์นั้น ไม่ใช่ว่าเรา ฟังแป๊บได้ปั๊บเหมือนอย่างกับท่านปัญจวัคคีย์แต่ว่าเราก็ต้องทำดำเนินการไป อาจจะเป็น สิบชาติร้อยชาติอาจจะเป็นชาติเดียวหรืออาจจะเป็นยังไงก็ตามภาวิโต เจริญให้มากพหุลีกโตก็ทำให้มากอภิญญายะจะเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งสัมโพธายะจะเป็นไปเพื่อความรู้ดีนิพพานายะจะเป็นไปเพื่อความดับสนิท นี่ก็เรียกว่ามรรคสัจเพราะฉะนั้นทุกขสัจท่านให้กำหนดรู้ สมุทัยสัจท่านให้กำหนดละ นิโรธสัจท่านให้กำหนดทำให้แจ้ง มรรคสัจท่านกำหนดให้เจริญให้มาก นี่เรียกว่าสัจธรรม เพราะฉะนั้นสัจธรรมนี้ไม่ใช่ว่า มีมาเฉพาะที่เราพากันทำอยู่นี่มาตั้งแต่ครั้งพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ก็ตรัสรู้อริยสัจอันนี้แหละ แล้วพระองค์ก็สอนให้สาวกของพระองค์นั้นดำเนินอริยสัจ แล้วทั้งพระองค์ก็สอนให้ประชาชนคนละพลโลก ให้พากันมามองดูตามความเป็นจริงอย่างนี้ นี่คือ หนทางที่เราจะพากันเข้าใจว่าเมื่อเราทำเช่นนี้แล้วก็เรียกว่าเป็นหมู่คณะเขาเรียกว่าคณะสุปฏิปันโนปฏิบัติดีอุชุปฏิปันโนปฏิบัติตรง ญายปฏิปันโนปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์สามีจิปฏิปันโนปฏิบัติชอบยิ่ง สาวกสังโฆเป็นสาวกอันดีของพระพุทธเจ้า อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติเป็นนาบุญของโลกทั้งหลายสวัสดี
สาธุ